สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็มีหลายแบบราคาถูกแล้วก็น่ารักน่ารักเยอะมากเลยนะคะ นี่นะ ถ้าใครสนใจนะคะ สอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ไลน์นะ แล้วก็จะมี Instagram นะคะ หรือว่า ไอ จี ดูรูปสินค้าด้วยนะคะ Y จุด squishy นะคะ ก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ถ้าใครเห็นไม่ชัดนะคะ เราเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็น hand spinner นะคะ ก็ตอนนี้นะคะจะมี สาม แบบนะคะ เริ่มที่แบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแบบราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะมีอยู่ สาม สีนะ นี่นะคะ สามสีนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นแบบ ยี่สิบห้า บาทนะ เป็นแบบธรรมดานะคะ อันนี้ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ ก็เป็นแบบเรือนแสงนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ มีสีนี้สีเดียวนะคะ สีเขียวนะ นี่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ เรือนแสงได้นะ ต่อมาอันนี้จะเป็นแบบราคา แปดสิบ บาทนะคะ ก็จะมีเป็นแบบมีลายมีไฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบมีไฟแล้วก็มีเสียงนะ ก็เดี๋ยวดูแบบแรกกันก่อนนะคะ อันนี้มีสี่ลายนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีลายมีไฟนะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้สีสวยมากนะ ต่อมานะคะ แบบมีลายมีไฟนี้จะเป็นแบบสีเงาๆนะคะ ก็ นี่นะคะ ก็จะเปิดไฟได้ด้านเดียวนะ แต่เวลาหมุนก็สวยมากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบมีเสียงแล้วก็มีไฟนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละ แปดสิบ บาทนะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกสกุชชี่มินินะคะ เริ่มที่มินิแบบแรกนะคะ อันนี้จะเป็นปลามินินะ มีหลายสีนะคะ ก็อันนี้จะเป็นคร่าวๆนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะ มินิ สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปลามินิ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นมาการองหัวใจนะคะ เป็นแบบมาใหม่นะ มีหลายสีแล้วก็มีหลายหน้านะคะ สโลเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาท แล้วก็แบบต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทมิกกี้นะ โดนัทมิกกี้ก็ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมินิบันขาวนะคะ ก็จะมีหลายหน้านะคะ อันนี้เป็นหน้ามาใหม่นะ เป็นหน้าเต้าหู้นะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow นะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ แล้วก็มีหน้าอื่นๆด้วยนะคะ หน้าโคอาล่านะคะ แล้วก็หน้ากระต่ายนะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ เป็นมินิบันขาวค่ะ ต่อมานะคะ สิบสอง บาทอย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็น มินิบันอีโมจินะคะ เป็นบันสีเหลืองนะคะ เป็นพวกหน้าอีโมจินะ อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็ slow มากเลย ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะ มินิบันอีโมจินะคะ น่ารักมาก แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นแครกเกอร์นะคะ มีหลายสีนะ แล้วก็เป็นมาการองมินินะคะ ตัวนี้เป็นพวกหน้าแบลๆนะคะ นี่เป็นมาการองนะ ราคาชิ้นละ สิบสอง บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ ก็จะเป็นพวกไซส์ medium นะคะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นสับปะรดนะคะ มีติ๊กเกอร์ด้วยนะ นี่นะคะ เป็นสับปะรดนะ อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะจะเป็นดังโงะคิตตี้นะคะ ตัวนี้มีหลายสีนะ นี่นะคะ มีสีชมพูเข้มด้วยนะ อันนี้ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ สโลนะ เป็นดังโงะคิตตี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นครัวซองแบบรุ่นยี่สิบห้าบาทนะคะ เวลาสั่งระบุด้วยนะว่าเอาแบบยี่สิบห้าบาทนะคะ นิ่มนะคะ แล้วก็สโลด้วย แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ เป็นฝรั่งนะคะ อันนี้จะเป็นแบบมาใหม่นะคะ ชิ้นเป็นไซส์ medium นะคะ ชิ้นใหญ่อยู่นะ สโลนะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ตัวนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ จะเป็นฝรั่งนะ ต่อมายี่สิบห้าบาทนะคะ ก็จะเป็นซาลาเปานะคะซาลาเปาอิโมจินะ อันนี้เหลือไม่กี่ชิ้นแล้วนะคะยี่สิบห้าบาท แล้วก็เป็น medium bun หน้ากระต่าย อันนี้น่ารักมากนะคะ เป็นแบบหน้ากระต่ายหน้าตาน่ารักมากนะ มีหลายสีนะคะ อันนี้จะเป็นแบบสีขาวมาแล้วนะ นิ่ม slow นะคะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาท แล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นพวกผลไม้นะคะ จะมีเป็นมังคุดนะคะ มังคุดสีชมพู แล้วก็เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ กับส้มนะ ก็อันนี้เนื้อมันจะเหมือนกันเลยนะคะ เนื้อ soft นะคะ แล้วก็ slow นะ ราคาชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะคะ ตัวนี้เนื้อดีมากนะ ยี่สิบห้าบาทค่ะ พวกผลไม้นะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกนะคะ ก้อนนี้มาแล้วนะ ชิ้นใหญ่นะคะ สโลด้วยนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นไอติมโคนไซส์จัมโบ้ค่ะ อันนี้มีหลายสีนะ สีฟ้า สีเขียว สีน้ำตาล สีเหลืองนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไซส์จัมโบ้สี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ คุ้มมากเลยนะ ไอติมโคนจัมโบ้ค่ะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาท แล้วก็อย่างต่อมานะคะ สี่สิบบาท อันนี้จะเป็นพริกค่ะ สีสวยมากนะคะ สโลนะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานี้จะเป็นสับปะรดนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะ เนื้อดีนะคะ สโลด้วยนะ นี่นะคะ สี่สิบบาท แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นพวกครัวซองนะคะ แบบแรกนะ นี่นะคะ อันนี้ครัวซองราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแบบขนมปังอบนะคะ นิ่มๆนะคะ เป็นขนมปังอบราคาชิ้นละสี่สิบบาท แล้วก็จะมีเป็นเมลอนบันนะคะ อันนี้เป็นบันไซส์จัมโบ้นะ ก็ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อมาสี่สิบบาทนะคะ จะมีเป็นครีมพัฟคิตตี้นะคะ ครีมพัฟเฮลโลคิตตี้นะ มีหลายสีนะคะ นิ่ม slow นะ สี่สิบบาท แล้วก็จะมีเป็นถ้วยกาแฟคิตตี้นะคะ ตัวนี้ก็สี่สิบบาทเหมือนกันนะ น่ารักมากนะคะ เป็นแบบรูปคิตตี้นะคะ มีหลายสีเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นสีขาวด้วย อันนี้ก็ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเหมือนกันนะคะ ถ้วยกาแฟคิตตี้นะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวโพดนะคะ มีเป็นข้าวโพดต้มนะคะ แล้วก็ข้าวโพดปิ้งนะ ชิ้นใหญ่นะคะ สโลนะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นมังคุดนะคะ ก้อนนี้มาแล้วนะคะ นี่นะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ แพ็กเกจนะคะ ก็นี่เลยนะ เป็นของซานคิวอีแลนด์นะคะ นี่เป็นมังคุดนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นสกุชชี่มังคุดด้านในนะคะ มี ball chain นะ เนื้อเนียนมากด้วยนะคะ เหมือนมังคุดเลย อันนี้ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะสโลนะ ราคาชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ แนะนำเลยมังคุดค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ จะเป็นแยมโลนะคะ แยมโลราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ อันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะ เป็นแบบชิ้นใหญ่นะ ไซส์เท่าประมาณแยมโลมิเนียเลยนะคะ นิ่ม slow ค่ะ มีหลายสีนะคะ มาใหม่นะ ราคาชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นครัวซองจัมโบ้นะคะ ก็เป็นครัวซองรุ่นหนึ่งร้อยบาทนะคะ นี่นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ชิ้นใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ อย่างแรกนะ อันนี้จะเป็นไอติมเป็ดฟ้านะคะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนื้อเนียนมากนะคะ เนื้อลื่นๆนะคะ สีสวยมาก ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ เป็นไอติมเป็ดฟ้านะคะ แล้วก็อย่างต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นกระต่ายนะคะ ก็จะเป็นมาการองกระต่ายนะคะ มีหลายสีนะ ก็อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ มี ball chain ด้านในด้วย หน้าตาน่ารักมากนะคะ แล้วก็นิ่ม slow มากๆเลย มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะ เป็นมาการองกระต่ายค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะ ก็ จะมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ สีเหลืองเป็นสีมาใหม่นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นข้าวนะคะ น่ารักมากนะคะ เนื้อเนียนมากเลยนะคะ สโลนะคะ ชิ้นใหญ่นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะ ก็นี่นะคะ เป็นของซานคิวอีแลนด์นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพุดดิ้งนะคะ ก็จะมีอยู่สองสีนะคะ ก็นี่นะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นสีขาวกับสีเหลืองนะคะ อันนี้หน้าตาน่ารักมากนะคะ เป็นหน้าของพุดดิ้งนะ นี่นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ น่ารักมากนะ เป็นพุดดิ้งนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ ก็จะมีอยู่นี่นะคะ เป็นสีชมพูนะคะ สีเหลืองแล้วก็เป็นสีขาวนะคะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ จะเป็นด้านล่างนะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ เป็นไซส์เค้กปอนด์นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ สโลนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นเค้กแยมหน้าสตรอเบอรี่นะคะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นซาลาเปาจัมโบ้นะคะ นี่นะ ก็จะมีอยู่สามสีนะคะ นี่นะคะ มีสีเหลืองนะคะ สีขาวแล้วก็สีชมพูนะ ก็ตัวนี้มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ เป็นซาลาเปานะคะ เนื้อเนียนมากนะคะ เนื้อแบบติดวาวๆนิดหนึ่งนะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ เป็นซาลาเปาจัมโบ้นะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ซาลาเปาจัมโบ้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเด็กนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจชื่อนะคะ ก็เรียกว่าเด็กละกัน อันนี้เป็นแบบมาใหม่นะคะ ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นเท่ามือเลย เป็นสีชมพูนะคะ เป็นเหมือนเด็กในพีชในลูกท้อประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นิ่มสโลนะคะ ชิ้นใหญ่มากนะคะ น่ารักมากเลย ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ เป็นเด็กนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกุชี่ล็อตใหม่นะคะ ที่เข้ามาวันนี้นะคะ ก็มีหลายแบบนะคะ แบบใหม่น่ารักน่ารักก็มีด้วยนะคะ ก็นี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามหรือว่าสั่งซื้อเนี่ย ทักไปได้ทางไลน์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ไลน์นะ แล้วก็จะมี ไอ จี ดูรูปสินค้าคร่าวๆด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ